ทีนี้เราทำอีกหนึ่งเมนูก็คือเราจะมาทำให้มันสุกนะคะ ด้วยการใช้ตัวเบิร์นไฟ ก็อย่างถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยใช้นะคะ ก็เดี๋ยวแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> ก็คือเราจะใช้เป็นกระป๋องแก๊สแบบนี้นะคะ กระป๋องแก๊สแบบนี้หาซื้อได้ทั่วๆไปเลย บิ๊กซี แมคโครโลตัส พวกนี้มีหมดเลยนะคะ ก็กระป๋องหนึ่งน่าจะประมาณ สี่สิบห้า บาท แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นหัวพ่นไฟ ก็สามารถซื้อได้ร้านทั่วไปเลย เป็นพวกร้าน ดี ไอ วาย อย่างเงี้ยก็มีนะคะ ดี ไอ วาย ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท นะ ไม่เกินสอง ไม่เกิน สองร้อย บางร้านเนี่ยจะ สองร้อยสิบ บาท ที่บิ๊กซีที่นี่มันมี ดี ไอ วาย ก็เลย save ราคาลงไปหน่อย แต่ว่า อ่ะ เราใช้สองตัวนี้มาประกบกันนะคะ อันเนี้ยมันจะมีเป็นแง่งแบบนี้นะทุกคน มันจะมีเป็นแง่งแบบนี้นะ เห็นไหม เราเอาสองตัวเนี้ย เอาตัวเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น ไม่รู้ว่าเห็นกันชัดหรือเปล่า มันจะมีเป็นร่องเป็นแง่งแบบนี้ออกมานิดนึง เราเอาสองอันเนี้ยมาประกบกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆหมุน เห็นไหมคะ ถ้าสมมุติว่ามันใช้ได้ มันก็จะ มันก็จะไม่ มันก็จะแบบติดกันแน่นนะคะ มันจะติดกันแน่น แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้การเปิดใช้มันก็จะมีเป็นผ่อนไฟ แล้วก็เร่งไฟ แล้วก็แค่หมุนมาแบบนี้ ถ้าเกิดสมมติว่ามันติดกันนะ ให้ทุกคนฟังเสียง ให้ทุกคนฟังเสียงมันจะได้ยินเสียงเนาะ ก็ หลังจากนั้นเราก็กดนะคะ เราใช้มือกดแบบนี้เลย แต่แนะนำนะคะ แนะนำนิดนึงสำหรับมือใหม่อาจจะแบบยังไม่เคยใช้อาจจะตกใจนะ เวลาที่เรากดเนี่ย กดไฟเปิดไฟเนี่ย แนะนำให้เราใช้ปลายกระบอกชี้ไปในที่ที่ไม่มีคนนะคะ <laughs> หรือว่าชี้ไปในที่ที่ที่มันไม่โดนอะไรที่มันไวไฟนะ แต่มันไม่ได้น่ากลัวนะคะ ไม่ได้น่ากลัว โอเค แต่แนะนำความปลอดภัยไว้นะคะ อ่ะ ให้เรากดแบบนี้เลยเห็นไหม มันก็จะไฟมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราสามารถผ่อน ผ่อนเร่ง ผ่อนหรือว่าเร่งได้ โอเคนะ อ่ะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเบิร์น อยู่ที่เราจะเบิร์นแบบว่าให้มันสุกมากหรือว่าสุกน้อยนะคะ แต่ว่าตาลจะใช้เบิร์นเฉพาะรอบนอก โอเคนะคะ แนะนำใช้เสร็จแล้วให้แยกออกจากกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ แล้วก็เวลาเก็บ เวลาที่เราใช้เสร็จตัวตรงปลายเนี่ยมันยังร้อนอยู่ ก็ระวังอย่าใช้ อย่าให้มือโดนนะคะ แล้วก็ให้วางไว้ในที่ที่ไม่ ไม่โดนพลาสติกนะ เพราะว่าตัวปลายตัวนี้มันยังร้อนอยู่ ก็แนะนำวางไว้ในเป็นที่มันเป็นสแตนเลสแบบนี้ มันก็จะปลอดภัยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ในวันถัดๆไปนะ อย่าลืมไปกดติดตามเอาไว้นะคะ โอเค ก็สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ